เมื่อคุณพร้อมที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างอิสระ สิ่งจำเป็นที่คุณต้องรู้สึก คือเส้นทางที่จะนำคุณเข้าสู่ความเป็นตัวตนใหม่ของตัวเอง พวกคุณจะประหลาดใจเมื่อสิ่งนี้จบลง แต่กลับไม่จบ พวกเราจะมาพูดถึงเรื่องสนามพลังงานใหม่ ที่พวกคุณกำลังอยู่กันในตอนนี้ และจะมาพูดถึงว่าจากนี้จนถึงอนาคตอันใกล้นี้ มันจะวิวัฒน์ไปเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้บางส่วนได้เคยถูกพูดถึงแล้ว แต่ตอนนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงมันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดมากขึ้น ลองคิดถึงมันในแง่ที่พวกคุณสามารถสลัดสัมภาระอันหนักอึ้งทิ้งออกไปได้อีก 2-3 ปอนด์ดูสิ ซึ่งในเวลานี้พวกคุณก็ได้มายืนอยู่ณจุดนี้แล้ว หลังจากที่มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ตอนนี้พวกคุณรู้สึกเบาขึ้นแล้ว และสิ่งที่ทำให้พวกคุณต้องติดแหงกอยู่กับปัญหาเก่าๆของตัวเอง ก็ได้ลดน้อยลงไปแล้ว และพวกคุณมีความพร้อมมากขึ้นอีกระดับหนึ่ง ที่พร้อมจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างมีอิสระ เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆ แต่ตอนนี้พวกคุณก็รู้สึกว่ากำลังรู้สึกสับสนงุนงงอยู่เล็กน้อยใช่ไหม ที่รักทั้งหลายไม่เป็นไรหรอก พวกคุณแค่ต้องการเวลาเพียงเล็กน้อย เพื่อปรับตัวเอง และเพื่อปล่อยให้ความเบาสบายค่อยๆซึมซับเข้ามาเท่านั้นเอง พวกคุณจึงจำเป็นที่จะต้องรู้สึกถึงเส้นทาง เพื่อเข้าไปสู่ความเป็นตัวตนใหม่ของตัวเอง และยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะตามมาอีกก่อนถึงสิ้นปีนี้ แล้วมันจะมีความหมายอะไรสำหรับพวกคุณหรือ มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ว่า พวกคุณจะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ คิดถึงสิ่งต่างๆ และรู้สึกถึงสิ่งต่างๆ ในแบบที่จะทำให้ตัวเองต้องแปลกใจ พวกคุณจะพบว่าตัวเองมีความรู้สึกต่อตัวเองในแบบที่แตกต่างออกไป และนั่นคือสิ่งที่พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ตลอดมา พวกคุณกำลังจะกลายเป็นคุณคนใหม่แล้ว เพราะพวกคุณได้ทำเพื่อให้มันเป็นเช่นนั้นมานานแล้ว พวกคุณจะเริ่มได้เห็นตัวเองและอยู่ในแสงสว่างใหม่ของตัวเองแล้ว พวกคุณจะเริ่มจดจำตัวตนที่แท้จริงของตัวเองที่พวกเราพูดถึงกันอยู่บ่อยๆได้ และนั่นเป็นเพราะพวกคุณเปลี่ยนไปใช่ไหม หรือเป็นเพราะการรับรู้ของพวกคุณเปลี่ยนไป หรือเป็นเพราะพวกคุณได้ทำสิ่งใหม่ๆแทน หรือว่าเป็นเพราะพวกคุณได้ปลดปล่อยสิ่งเก่าๆทิ้งไปแล้ว หรือเป็นเพราะที่พูดมาทั้งหมดนั้นถูกต้องทั้งหมด และยังมีอะไรมากกว่านี้อยู่อีก ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับพวกคุณแต่ละคนก็จะเริ่มแตกต่างกัน แต่ผลลัพธ์ของมันก็จะออกมาในแนวเดียวกัน คือพวกคุณจะประหลาดใจกับตัวเองเมื่อสิ่งนี้มันจบลงแล้ว และหลังจากนั้นพวกคุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะหรือ คำตอบคือ พวกคุณจะได้พบว่ามันยังไม่จบลงนะสิ เพราะพวกคุณยังจะต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ต่อไป และยังคงต้องประหลาดใจกับตัวเองอยู่ต่อไปและตลอดไป และอย่างที่พวกเราได้เคยกล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนี้ให้พวกคุณลองสังเกตดูสิว่า การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทุกหนทุกแห่งในโลกของคุณในขณะนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และให้ลองสังเกตดูว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ มันกำลังทำและได้ทำมาโดยตลอดนั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างในโลกของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ มันขึ้นอยู่กับสัมพันธภาพที่พวกมันมีต่อพวกคุณอยู่ทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้ก็หมายถึง ตั้งแต่ระดับครอบครัวของพวกคุณไปจนถึงระดับสังคม และไปจนถึงสภาพภูมิอากาศที่พวกคุณอาศัยอยู่ และอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นที่รักทั้งหลาย เมื่อใดที่พวกคุณเปลี่ยน ก็จะไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถคงความเหมือนเดิมอย่างที่มันเคยเป็นอยู่ต่อไปได้อีก ไม่มีเลยแม้แต่อย่างเดียว เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเช่นนั้น ดังนั้นจงซึมซับพลังงานที่พวกเราพูดถึงอยู่บ่อยๆเหล่านี้เอาไว้ จงรับพวกมันเข้ามาด้วยความรู้สึกขอบคุณ และจงใช้พวกมันในการสร้างสรรค์โลกใหม่ที่พวกคุณต้องการขึ้นมา เพราะนั่นคือหน้าที่ของพวกมัน และคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกคุณถึงได้มาอยู่ที่นี่ พวกเรารักพวกคุณและสถิตอยู่ภายในหัวใจของพวกคุณอยู่ทุกลมหายใจ จงไปเยี่ยมพวกเราที่นั่น และขอให้ทุกวันจงเป็นวันที่สวยงามของคุณ พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ ข้อความในเพจนี้มันถูกต้องทีเดียวเลยที่ว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะ ถ้าเราหมดลมหายใจนั่นคือเราสิ้นสุดกับร่างกายนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ